แม่ณิชาอวยพรวันเกิดลูกสาวสุดที่รัก ถึงแม้ว่าจะมีฝุ่นบ้าง แต่หลังจากนี้ท้องฟ้าจะสดใส เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถสำหรับนางเอกสาวณิชาณัฏฐณิชาที่มีอายุครบ 29 ปีบริบูรณ์ในวันนี้ ล่าสุดคุณแม่กชกร คุณแม่ของณิชานั้นก็ได้โพสต์ข้อความสุดซึ้งอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับลูกสาวสุดที่รัก ซึ่งถึงแม้ว่ากำลังเผชิญกับปัญหาอยู่ในช่วงนี้ แต่ครอบครัวนั้นก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเสมอ Happy Birthday ลูกสาวที่แสนดีของแม่ ปีนี้แม่ไม่พูดอะไรมาก แค่จะกอดน้องให้มากๆในทุกๆวัน จะอยู่ให้น้องเห็นรอยยิ้ม จะส่งพลังบวกๆๆให้น้องเสมอ ปีนี้ 29 ขวบแล้ว แม่บอกได้เลยว่าตั้งแต่ตอนนี้และหลังจากนี้ท้องฟ้าของลูกจะสว่างสดใส ถึงแม้จะมีฝุ่นบ้างก็เถอะ ขอให้ลูกของแม่สุขภาพแข็งแรงเข้มแข็งทั้งกายและใจ มีความสุขกับปัจจุบันและอนาคตที่จะมาถึง อดทนที่จะต่อสู้กับอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาด้วยสติ มีความทุกข์บ้างก็เป็นปกติของมนุษย์ แต่ขออย่าให้ทุกข์เข้ามาบ่อยๆ พวกเราทุกคนในครอบครัวรักน้องมากๆ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างน้องในทุกๆวัน ปอลิง แม่จะมีสติและเมตตามากๆ แบบที่น้องบอกนะลูก รักสุดหัวใจ ร่วมสุขสันต์วันเกิดสาวณิชาด้วยนะคะ ยังไงเชื่อได้ว่าฟ้าหลังฝนงดงามเสมอค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ